ยายามทำนั่งให้มีมาดมีทรงครูจะบอกให้ไขว้ปลายเท้าก็บอกว่าให้แตะออกจากกันนิดนึง ไขว้ปลายเท้า
อย่างนี้
1 2 3 4 5แขนพยายามให้ตรง จะซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก่อนก็ได้จับ 1 2 3 4 5ดันและกดปลายเท้าทวนเก่าแล้วก็ทวนบ่อยๆเราจะได้จำ ดันข้อเข้าไปเลย1 2 3 4 5กดลง1 2 3 4 5 กดที่สันหน้าแข้งข้างขวานะครับเราก็เลื่อนมาข้างขวาลูกค้า
มันแบบติดมาก คือ ผมให้มันติดตัวเล็กเลย
งุ้มปลายเท้าลงไม่ต้องเข้าไปข้างในวางนิ้ว นะครับแนวสันหน้าแข้งด้านนอกโน้มไป หน่วงคือแตะเน้นกดลงไปนิ่ง นับ1 2 3 4 5ไล่ลงมาปลายเท้า นิ้วต่อนิ้วไปไล่ลงมาเรื่อยๆ ถ้าตึงมากก็กดหลายๆรอบ 3-5 รอบ
ไม่รู้
ไล่ลงอย่างเดียว
ไล่ลงมาอย่างเดียวพยายามจำแนวไหนสังเกตดูว่าท่านวดมันจะต่อเนื่องกันมันจะไม่ข้ามไปข้ามมา เราจะไม่เปลี่ยนท่าบ่อยสังเกตดูครูจะอยู่ท่าเดิมๆเพียงแต่ครูขยับเข้าขยับออกเอา ตามสรีระของลูกค้า ความยาวมันก็จะเหมือนกัน เราก็ขยับหา ให้เรานวดแล้วเราไม่เกร็งนะพอมาถึงดึงสองเท้า ดึงนิ้วเท้าออกมา อันนี้เป็นการวอร์มขั้นตอนที่หนึ่ง ข้างซ้ายเราก็เลื่อนจัดท่าจัดทางก่อนจัดให้เป็น step แล้วค่อยนวด เห็นไหมแขนมันก็จะตรง ไล่ลงมารอบที่หนึ่งรอบที่สองแล้วก็ไล่จากบนลงล่าง ถ้าเราทำดีฝึกปุ๊บดีก็รอบเดียวผ่านรอบเดียวผ่าน แต่ว่าถ้าสอบมาตรฐานทุกอย่างรอบเดียวหมดครูจะบอกให้ มันสอบจริงก็จะไม่กดซ้ำได้หลายรอบได้ ไม่งั้นมันจะเวลาจะไม่ทัน แต่ปลายเท้าออกนวดฝ่าเท้าเราก็ต้อง <coughs> เริ่มที่ฝ่าเท้าคลายพร้อมกัน <coughs> แนวนิ้วโป้ง
อืม
เห็นไหม ตรงแนวนิ้วกลาง
อืม
ให้ดูที่ปลายนิ้วโป้งครูนะฮะ
ใช่เลย
แล้วก็ดูที่ การโยกของหัวไหล่ โน้มซ้ายขวาสบายสบายไม่เกร็ง น้ำหนักให้ลงที่นิ้วโป้ง จับชีพจรใต้ตาตุ่มจับแม่นแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดใต้ตาตุ่มมันเป็นร่องหน่วงเน้นนิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อย นวดขาด้านในท่อนล่างขยับเข้าไปนิดนึง ถ้ามันบีบแล้วก็ผลักออก ให้มันพอดีเรา วางต่อจากตาตุ่มแล้วก็วางนิ้วก็ไต่ขึ้นไปแนวชิดสันหน้าแข้งด้านใน ตรงนี้ขึ้นไปอย่างนี้เลย ขึ้นมาถึงนี้ปุ๊บลงแนวตาตุ่ม เอาอย่างนี้นะ พอมันถึงตาตุ่มปุ๊บขึ้นรอบใหม่แนวเอ็นร้อยหวายเลย จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานเนาะ ขึ้นเหนือเข่าแล้วก็ขึ้นเห็นไหม ครูก็ไปแต่มือ ฝ่ามือกดหน้าขาวางนิ้วเสร็จปุ๊บจัดท่าจัดทางให้มัน หลังแอ่นนะฮะไม่โก่งก็ค่อยๆขาหนีบหนักได้ใกล้หัวเข่าแล้วก็เบาขึ้น บริเวณข้อต่อหรือหัวเข่านะ เสร็จแล้วโกยขาด้านข้างนะครับถ้ามือเขาชิดอย่างนี้เราก็จับมาออกนิดนึง เห็นไหม ได้ลงมาแค่นี้เอง เปิดประตูลมนะครับจัดท่าจัดทางพับขาเป็นเลข4เปิดซ้ายซ้ายวางมือซ้อนทับ จัดถ้าเราใกล้ไปเราก็ถอยออก น้ำหนักมันก็จะมาลงที่ส้นมือเรานับ45นะครับ6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45ค่อยๆผ่อน ร้อนไหมครับ
ครับ
ถึงไหนถึงปลายเท้าไหม
ครับ
โอเคครับ นะงอข้างขวาเปิดขวา
ต้องบานสูง
หมอก็ทำเป็นสเต็ปอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องลุกลี้ลุกลนมันมานวดสบายๆเรา
ไม่ได้
4 15 16 8 19 20 21 22 23 24 25 26 9 30 31 32 33 34 35 36 38 39 40 41 42 43 44 45 พอเสร็จปุ๊บจบขั้นตอนที่1ของเชลยศักดิ์นะครับ
อะไรวะ
<coughs> จัดท่าจัดทาง
นี่นะมา
ต่อไปขั้นตอนที่2เราจะเริ่มนวดที่ฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้ว
ข้าเลยสาว หน้าก็
หมอนั่งให้มันสบายของหมอ <coughs> พับเพียบก็ได้นะฮะ <coughs> ถ้าพับเพียบนะครับ
เราใส่สีมันก็
เราไม่อยากให้นั่งทับอย่างเงี้ย
หาแย่
เหมือนเรานั่งทั่วๆไป หลังมันจะบิดให้นั่งอย่างเงี้ยเหมือนครู ให้หัวเข่าชนกับฝ่าเท้าพอดีหลังมันจะได้ตรงหน่อยนะครับ แนวนิ้วโป้ง หมายความว่าจับ เท้าลูกค้าให้มันอยู่กึ่งกลางตัวเราถ้าอย่างเงี้ยมันไม่อยู่กึ่งกลางเวลาเรานวดเราก็ไปแต่อย่างนี้ถูกไหมเราก็จับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มันจะได้ง่ายเนาะคือขาเขานี่จับเข้าจับออกได้ วางแนวนิ้วโป้งเสร็จปุ๊บเราก็เดินนิ้วไปเลยแนวนิ้วโป้ง ไปแนวนิ้วกลางเลย ไปแนวนิ้วก้อยนะครับกด แล้วก็งัดฝ่าเท้าจากแนวนิ้วก้อยขึ้นมา ต่อไปพอขาฝ่าเท้าเสร็จปุ๊บก็จะต่อด้วย ขาท่อนล่างมันก็จะต่อกันแล้วก็ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่ง จับให้มันถนัดเรา นั่งให้มันถนัด แนวชิดสันและข้างด้านในแล้วก็วางต่อจากตาตุ่มไล่ขึ้นไป ลงแนวตาตุ่ม กดไปเลย มันดูเหมือนง่ายเนาะ บอก
ตอนนี้
แล้วก็แนวเอ็นร้อยหวาย
<laughs>
เส้นตึงมากนะครับ เดี๋ยวเรางัดแนวเอ็นร้อยหวายลงมา โอเคไหม ต่อไปฝ่ามือสองข้างกดขาด้านในท่อนบนนะครับคุกเข่าขึ้น จัดท่าจัดทางก่อนนะครับให้ขามันแบะๆอ้าๆอย่างนี้มันจะได้เขาจะได้ไม่เกร็งนะ พอวางเสร็จได้ที่ได้ทางก็ย่ำ เป็นการคลาย ท่าต่อไปคว่ำมือซ้ายกดหน้าขาบนล่างปลายเท้าโน้มคว่ำมา จากปลายเท้ามาหาตัวเรา วางข้างบนไล่ลงมาข้างล่าง แนวกลาง เว้นหัวเข่า ข้างล่างก็เป็นแนวชิดสันและข้างด้านนอก กดมา รอบที่หนึ่ง รอบที่สองครูก็จะขึ้นไล่ลงมา ไล่มาปลายเท้า เว้นหัวเข่าเหมือนเดิม โกยขาด้านข้างท่านจะโกยแนวตะเข็บกางเกง เห็นไหมแค่นี้เอง ท่อนล่างก็โกยมา พอจะมัดข้าวต้มครูก็จะงอขานิดนึง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นับไว้ จังหวะ จบขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ท่อนแขนเปิดประตูลมจะใช้ท่อนแขนเปิดประตูลมตรงเนี้ยหมอก็นั่งยกขาลูกค้าขึ้นนิดนึง อย่างเงี้ยก็ได้ นะครับถ้าจะอันนี้ก็ให้ทับปลายเท้าเข้าไปเลย ก็เหยียดให้มันสุดตรงๆแล้วด้วย มือหนึ่งจับเข่านะครับ ใช้ท่อนแขนกดบริเวณ เส้นเลือดแดงที่ขาหนีบหน่วงเน้นนิ่งนับ20นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20พอเปิดเสร็จปุ๊บเราก็ต่อเนื่องเลยท่อนแขนกลิ้ง ดีไหม กลิ้งด้านในเสร็จปุ๊บนะครับ
แต่ละขั้นตอนนี้เขาต้องเปิดประตูลมก่อนทุกครั้งใช่ไหมคะ
ก็นะครับมันจะเป็นนวดส่วนไหนนวดขาก็ต้องเปิดประตูลมขานวดแขนก็เปิดประตูลมแขนครับ ด้านข้าง
โอเค มันจะอยากขอเครื่องดี
ได้ไหม เอาได้แค่นี้ไม่ต้องมาเนี่ยมันแข็งแข็งแล้วก็ น้ำหนัก เหมือนท่อนไม้มันกลิ้งอ่ะมันเลยถูกใช้ว่าคำว่ากลิ้ง พายงัดด้านข้างนะครับจับปุ๊บงัดขึ้นแค่นี้เอง ตัวเราก็ให้เว้นระยะห่างหน้าอกเรา กับหัวเข่าลูกค้าอย่าให้มันชนกัน เสร็จแล้วนะครับใช้งัดที่สันหน้าแข้งก็จัดท่าจัดทางก่อนครูก็นั่งอยู่เหมือนเดิม ก็จะนวดที่สันหน้าแข้งก็ผายงัดก็วางศอกลงประสานมือ เวลาจะกดลงครูก็โน้มตัวไปแล้วก็ ไล่ลงเห็นไหม น้ำหนักมันก็จะกดที่เส้นสันหน้าแข้งด้านนอก ไล่บนลงล่าง ปึ๊บสาวน่อง จัดท่าจัดทางก่อนยกขึ้นนิดนึงถ้ามันแน่นสอดมือเข้าไปแนวเอ็นร้อยหวายก็สาวมันมาสาวลงมา แค่นี้เอง เสร็จปุ๊บคลึงหลังเท้า ไล่มาเสร็จปุ๊บรีดนิ้วเท้า ท่ามันก็บอก หมุนข้อเท้า 1 2 3หมุนข้อเท้ากลับ 2 3ดันขึ้นดันเข้าหาตัวเอง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ดันขึ้นกดลงตั้งเข่าฉีกฝ่าเท้า ตั้งเข่าขึ้นสูงต่ำอยู่ที่เรากะเอาอย่าให้ตัวเราไปเกยลูกค้ามาก ใช่ไหมแล้วก็ฉีกกลางฝ่าเท้าแค่นี้เอง บางคนก็ถ้าเราตัวมันอยู่ที่เรากะนะครับ ทุบ กดกิ้งคลึงฝ่าเท้าใช้ศอกหมอก็จัดท่าจะทางผลักออกมาก่อนนิดนึงเห็นไหม กูก็จะนั่งหันไป กดแค่นี้
เฮ็ดแล้วขอ
แล้วสามครั้ง
เฮ็ดขอลามกแล้ว
1 2 3หมุนออก หมุนไปแล้วก็หมุนกลับ
คือแล้ว
เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นขาท่อนล่างต่อพอเสร็จฝ่าเท้าก็จะกลับมาแนวเดิมเพียงแต่ <coughs> ยกขาลูกค้าขึ้นมาพาดบน ตัวเราเฉยๆนะครับ ขั้นตอนที่4มันจะเยอะหน่อย นะครับ3กับ4นี่แหละจะยาก
ไม่ทราบ
งัดแนวเอ็นร้อยหวาย พอถึงว่ามือเดี่ยวงัดขาด้านในนะครับท่าต่อไปเนี่ย พองัดมาเสร็จปุ๊บเราก็จะจัดท่าจัดทางกันให้มันงัดสะดวก 1 2 3 4 5 6งัดแล้วก็โกยขาด้านนอก แล้วก็กดขาด้านในหมอก็นั่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครูก็แทบไม่ได้ลุกนะครับ ถัดไป ต่อไปคุกเข่าสองมือกดขาด้านในเท้าตั้งขึ้นก็คุกเข่าขึ้น ก็วาง กะว่าพอดีพอดีเราก่อนแล้วค่อยไปอย่างนี้ ได้ไหม
ได้ไหมพี่เกด
ต่อไปมือเดียวกดหน้าขาโยกขาด้วยก็ จับท่าจับขา คีบก่อน กันมันหลุดถ้ามันจับปลายบางทีมันหลุด จับกึ่งกลางฝ่าเท้าเนี่ย ตัวนี้กดลงไปนี่ดันไปด้านหน้ามันจะพร้อมๆกัน เนี่ยกางออกนิดนึง หมอต้องขยับหาด้วยถ้ามันรู้สึกไม่คล่อง พอบีบดึงน่องนะครับท่าต่อไป เราก็กลับมาคุกเข่าเหมือนเดิมก็วางเท้าเขาลง บีบดึงเข้ามา เสร็จแล้วก็โป้งคู่กดฝ่าเท้าให้มันทั่ว จบขั้นตอนที่ 3ขั้นตอนที่4นะครับมันก็จะเป็น ขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ขาขวายันข้อพับ เท้าอีกข้างถีบใต้ก้นยอยนะครับ มือหนึ่งจับใต้เข่า มือข้างซ้ายมือข้างขวาจับ บริเวณข้อเท้า ใช้ส้นเท้าถีบเสยเส้นขึ้น หนึ่งโอเคไหม ข้างที่ถีบมันจะพอดีกัน ถ้าเรานั่งไกลไปน้ำหนักมันจะไม่มาที่ขาข้างซ้าย ถ้าเรานั่งใกล้ไปขาด้านนี้มันถีบไม่สุดมันงอมันก็จะปวดสะโพกเรา เราต้องกะว่าพอดีพอดีเถิบเข้าเถิบออกได้จัดท่าจัดทางก่อนตามความยาวของขาแต่ละคน เห็นไหม โอ้จะมีแห้ง ถีบไปถีบกลับโอเคเนาะ ต่อไปพับปลายขาโกยขาด้านข้างพอถีบเสร็จปุ๊บ จะพับปลายขาเข้ามาโกย ข้ามมา ให้มันงัดออกมานิดหนึ่ง เสร็จเข้ามา แล้วก็โกย พับปลายขาโกยขาด้านข้าง เสร็จแล้วก็มัดข้าวต้ม ถีบน่อง มันจะไล่ไปไล่มาอย่างนั้น ฉีกแนวเอ็นร้อยหวายนี่แหละ ปึ๊บเสร็จแล้วก็ คุกเข่ากดหน้าขาถึงน่องหมอมาคุกเข่าด้านข้าง ถ้าเป็นตามขั้นตอนของมันนะครับ ปึ๊บโน้มตัวไป กดท่อนบนเสร็จ ก็มากดขาท่อนล่าง แค่ที่สันหน้าแข้งด้านใน กดน่องตรงนี้ ง่ายบอ
จำ
อันนี้คือมือเดียวผีเสื้อเดี่ยว ถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าท่าผีเสื้อถ้าหมอนวดก็จะเป็นผีเสื้อคู่ก็วาง คุกเข่าผีเสื้อ โน้มตัวไป พอมาถึงขาท่อนล่างแล้วก็ เหยียดไปโอ้นั่งทางไหนมานั่งใกล้กูหน่อย แล้วมันนั่งข้างในเบิ่งเอากันทัน ดูว่ารู้ลึกเลยนะ ได้ไหม คุกเข่าผีเสื้อแล้วใช่ไหมข้อที่6ไขว้ขากดไหล่3จังหวะ จะไขว้ขาจับขาข้างให้ตรง ไขว้เข้ามานะครับเสร็จแล้ว ปึ๊บเป็นท่าบิดเอวนะกดไหล่กดบริเวณร่องไหล่นะครับ กดลงกับพื้นนะครับให้มันยก จังหวะที่1 1โลกลับ
แต่ยีแต่พ่อแม่แล้ว
2 2ก็น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น
เออ
รอบที่3ก็แล้วแต่บางคนก็ถึงพื้น1 2 3 4 5โอเค
แต่ดูรักปัดปัด
กดทับขาไก่ ปึ๊บ กดทับขาไก่ขึ้นบริเวณ กดไล่ลงมา ท่อนล่าง ท่อนแขนกลิ้งนะครับ ดีไหม
หลับ
ปึ๊บใกล้เสร็จแล้วนะขั้นตอนที่4ต่อไป ขั้นต่อไปคือ โป้งงัดขาด้านล่างนอกใน นั่งเทพธิดาหนีปลายเท้าลูกค้าไว้ งัดใต้ก้นย้อยมา แนวใต้ก้นย้อยใช้นิ้วโป้งงัด โป้งงัดขาด้านล่างนอก ด้านนอกใน ด้านในแบกขึ้นนิดนึง งัด มา ฉีก กลางหน้าขา สบายเนาะ ฉีกแล้วก็หนีบยกประสานมือขึ้น หนีบยกขึ้น ดีไหม ประสานมือขึ้นแล้วก็บีบเข้าหากันยกขึ้นหนีบยกแล้วก็หนีบยก คลึงเข่านะครับ เห็นไหม อ่ะต่อไป <coughs> สาวน่อง ก็เหมือนกัน เสร็จแล้วก็หนีบยกน่องเหมือนกัน ต่อด้วยดันเข่าชิดอก หมออยู่ด้านข้าง มันจะมีพับปลายเท้าดันปลายเท้าแล้วก็ท่อนแขน พับไปก่อนพับปลายเท้าลงนะ1 2 3 4 5ดันปลายเท้าเข้า1 2 3 4 5โน้มตัวนะท่อนแขนพิงสอดเข้าไป พับปลายเท้าลงโน้มตัวไปให้สุด พิง3จุด ข้อเริ่มเสื่อมแล้วทีนี้
ย่างไก่ก่อน
โอเคไหม
ไหนว่านอกวิดีโอ
ต่อไปก็คือ โยกบาดาลนะครับ แต่ก้นย้อยไว้ แล้วก็โกยหน้าขาด้วยนะครับ ลักษณะเหมือนเราโยกบาดาล เหยียดให้ตรง โกยด้านนอก โกยด้านใน โอเคไหม
หอพานี่ไปประตูใหญ่ต่อยเนาะ
ลุก ปึ๊บยันใต้ท้องขา3จังหวะก็เอาเท้าข้างนี้เข้ามายัน นะครับให้มันเหยียดตรง
ดึงขาคนรถวันนี้ละ
จุดที่ 1คือบริเวณข้อนะครับจุดที่2คาง จุดที่3ตรง สลักเพชร
มันจริง
ก็ตุก
ไปผู้ใดเห็น
อนุมานกดหน้าขา จัดท่าจัดทางก่อนหมอมานั่งหน้าข้าง โน้มไป
ยาวยังจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณก็จะพาฝึกก็ฟังไปก่อน
ต้องสั่งเดือน
อันเพิ่นก็สิสอนเฮาจนเฮา
อันนี้สรุป
อันนี้แค่ 3 มื้อ 2 มื้อนึง
จำได้พุ่นล่ะแต่เฮาจำบ่ได้เฮาสิว่า
3 มื้อ3วันได้4ขั้นตอนก็วางขาลงจะจบแล้วเนี่ย ก็จะโป้งคู่งัดขาด้านข้าง
ต้องสั่งสิพอเดือนไม่ต้องจำได้
งานตะเข็บกางเกง
อันบ่เฮาจำบ่ได้เพิ่นบ่เซาสอน
ว่าปื้อแข่งนี้หรอคือว่า
ไล่ลงไปเหมือนกันนะครับไปถึงขาท่อนล่าง ไล่ลงมา พอมาถึงขาท่อนล่างไล่แนวตะตุ่มเสร็จปุ๊บก็มากดที่สันในแข้งด้านนอก
มีแห้งเพิ่น
คือเส้นฟอนบ่
พึงรีดโอ้มาคึงขาเท้าอีกรอบ รีดนิ้วเท้า ผีเสื้อ ถ้ามันเยอะเวลาเรานวดเราก็ตัดออกเอาเนาะ แล้วก็สับ แสดงว่าจบขาด้าน ซ้ายแล้ว เราก็จะไปต่อขาด้านขวา ก็เริ่มที่ขั้นตอน2 3 4เหมือนกัน พอจบขั้นตอนที่4ที่ขาข้างขวาค่อยไปขึ้นแขน ข้างขวาขั้นตอนที่5เป็นการนวดแขนอย่างเดียว ขั้นตอนที่6เป็นการนวดท่าตะแคง7คือนอนคว่ำจบ7แล้วก็จบ
โอ้โอ้พี่ดูตัว
เชลยศักดิ์ นะครับอ่ะ สบายไหม